สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเตาประหยัดพลังงานนะครับ หรือว่าเตาชีวมวล ชื่อภาษาอังกฤษเรียกว่า Rocket stove ซึ่งแปลว่าเตาจรวด ข้อดีของเตาจรวดนะครับ ก็คือประหยัดพลังงานเชื้อเพลิงมากๆ และได้ความร้อนที่สูง สามารถต้มน้ำให้เดือดภายในไม่กี่นาที หลักการทำงานของเตาจรวด ดูได้จากรูปทรงนะครับ ด้านบนเป็นปล่องใช้ในการวางอุปกรณ์หุงต้มต่างๆ ส่วนตรงกลางนะครับใช้สำหรับบรรจุเชื้อเพลิง ด้านล่างสุดนะครับ ก็คือปล่องที่ใช้ในการจุดไฟนะครับ หรือว่าดูดอากาศเข้าไปนะครับสังเกตนะครับ เปลวไฟจะมีความแรงมากนะครับ มากกว่าเตาธรรมดาทั่วไปนะครับ และนอกจากนี้นะครับ ยังเหมาะกับการนำไปใช้ในชุมชนในหมู่บ้าน เพื่อใช้ในการประกอบอาหารต่างๆ เพราะเตาชนิดนี้สามารถประหยัดเชื้อเพลิงได้ถึง1 ใน 3 ของเตาธรรมดาทั่วไปนะครับและนอกเหนือจากนี้นะครับ ยังเหมาะกับสายแคมปิ้ง สายพักแรม เพราะว่าเตาสามารถพกพาได้สะดวก และมีน้ำหนักเบา น้ำหนักไม่ถึง 5 กิโลกรัม สังเกตความแรงของเปลวไฟนะครับ เรียกได้ว่าเป็นปฏิกิริยาในการเผาไหม้ที่สมบูรณ์ ส่วนท่านใดที่มีความสนใจนะครับ ต้องการเตาจรวดไปใช้งานที่บ้าน สามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ